รักในรอยแค้น บทที่ 17 โอ้ยามดึกลำพึงถึงโฉมฉาย ใจยังหายหวนคะนึงถึงความหลัง รามพงษ์มหาพานิชจุดบุหรี่สูบเงียบๆ มองไปบนท้องฟ้า หมู่ดาวกลุ่มไหนหนอ คือหมู่ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่ กิติกา เธอรักเขาแน่หรือ ครั้นแล้วรามพงษ์ก็นึกแค้นขึ้นมา ฉันจะรักเธอได้อย่างไร เธอสร้างรอยแค้นให้ฉัน เธอทำให้รามราชต้องตาย บัดนี้ถึงเวลาของฉันแล้ว เธอเดินเข้ามาหาเขาเอง อย่าบอกเลยว่ารัก กิติกา คงพูดอย่างนี้กับผู้ชายทั่วหน้า ถ้าไม่พูดก็คงไม่ให้ความหวังบ้างหรอก ฉันจะต้องลบรอยแค้นของฉันเสียทีดาวลูกไก่ บุหรี่ก้นแดงถูกกดจนดับกับจานเขี่ย พระจันทร์คืนนั้นลอยดวงกลมโตเหนือทิวไม้ หัวใจของเขาอ่อนหวานและซาบซ่านใจอย่างประหลาด เมื่อคิดว่า แปลกจริง ทำไมรู้สึกต่อกิติกาอย่างนี้นะ ไม่จริงหรอก เราดีใจที่จะได้แก้แค้นให้รามราชต่างหาก กลิ่นดอกไม้หอมกลิ่นนี้ กิติกาเพิ่งรู้ว่าเป็นกลิ่นดอกสารภี หอมโชยลมมาจากตึกหลังมหาพาณิชย์ หญิงสาวซบหน้ากับหมอน นึกในใจ คิดถึงแต่ร่างสูงใหญ่ มีความสง่าของรามพงษ์ป่านนี้ เขาหลับหรือยังหนอ เขาบอกว่าเขารักเธอเช่นเดียวกัน เธอเชื่อ เพราะอยากเชื่ออยู่แล้ว เสียงเคาะประตูห้องกลางดึกทำให้ร่างบอบบางผวาจากเตียงนอน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน และดังติดๆกัน ใครคะ ดาวลูกไก่ นี่ฉันเอง คุณรามพงษ์ กิติการีบเปิดประตูรับ มีอะไรกับดาวลูกไก่เหรอคะ แสงจันทร์คืนนั้นสว่าง เธอเห็นใบหน้าคมคายนั้นมีรอยยิ้มอ่อนโยน กิติกาลังเลใจ เมื่อร่างสูงนั้นก้าวเข้ามาในห้อง กิติกาก็ไม่อาจปฏิเสธผู้ชายที่เขาอุปการะเธอได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอรักเขาหมดหัวใจ ฉันคิดถึงเธอมากดาวลูกไก่ หญิงสาวเปิดไฟในห้องจนสว่าง เมื่อเห็นรามพงษ์ปิดประตู แถมยังล็อกประตูห้อง สีหน้าของเขาคงมีรอยยิ้มอ่อนโยน เธอคิดเช่นนั้น ฉันเลยมาหาเธอ เธอรักฉัน คงไม่รังเกียจฉันใช่ไหม อ้อมแขนของรามพงษ์ตวัดร่างน้อยเข้ามาในอ้อมอกทันที กิติกาซบหน้ากับอกกว้างนั้น เธอรอคอยอ้อมกอดนี้มานานแล้ว แต่คงไม่ต้องใช่วิธีที่ผิดทำนองคองธรรม ค่ะ ดาวลูกไก่ไม่รังเกียจคุณ แต่ดึกแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราค่อยคุยกันนะคะคุณรามพงษ์ กิตติกา เสียงห้าวออดอ้อนวอนอ่อนหวานนัก ดวงตาคมคู่นั้นอ่อนโยนกว่าทุกคราว เธอไล่ฉันกลับห้องหรือ ไม่ค่ะ แต่ดาวลูกไก่ไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิดขึ้นค่ะ เข้าใจผิดอะไรหรือ เสียงห้าวถามอย่างอารมณ์ดี รามพงษ์ก้มหน้าลงมาจูบที่พวงแก้มนวลสองข้างไปมา ลมหายใจอุ่นเคลียข้างแก้ม กิติกาซบหน้ากับอกกว้างอย่างกระดากอาย แต่ก็อ่อนหวาน ดื่มด่ำหัวใจยิ่งนัก เสียงห้าวถามซ้ำอีก เข้าใจผิดว่าไงหรือ ดาวลูกไก่ เข้าใจผิดว่าเรามีอะไรกันก่อนแต่งงานนะสิคะ ดวงหน้าคมคายยิ้มอ่อนโยนยิ่งขึ้น ถ้าฉันจะทำให้เขาถูกใจล่ะ ดาวลูกไก่ อะไรนะคะ กิติกาดิ้นรนอย่างลืมตัว แต่อ้อมแขนของรามพงษ์กลับกระชับกอดเธอแน่นขึ้น คุณรามพงษ์จะทำอะไรดาวลูกไก่คะ เธอรักฉันไม่ใช่หรือ เสียงห้าวเล้าโลมอ้อนแขนกระชับร่างแน่งน้อยแนบอก แต่ก็บอกว่าการทนุถนอมสุดใจ ฉันก็รักเธอ แล้วเราจะกลัวอะไรอีกล่ะ ดาวลูกไก่ หมายความว่า กิติกาตะลึงงัน รามพงษ์ก้มตัวลง ช้อนร่างบางละหมอุ้มเอาไว้ในอ้อมแขน แล้วเดินไปวางไว้บนเตียง ร่างสูงแนบลงมาใกล้ อย่าค่ะคุณรามพงษ์กิติกาละล่ำละลัก รีบลุนร่างรามพงษ์ออกจากตัว หากร่างสูงสง่ายังคงนั่งอยู่บนเตียง มือแข็งแรงข้างหนึ่ง ยันคล่อมร่างของเธอไว้กับฟูกนุ่ม มืออีกข้างหนุ่มเล้าโลมเธออย่างนิ่มนวล เราจะเป็นของกันและกันนะ คนดี ดาวลูกไก่ ฉันรักเธอเหลือเกิน ร่างสูงใหญ่แนบชิดลงมาอีก หากกิติการีบลุนร่างนั้นไว้ จนรามพงษ์ถอยออก ไม่ค่ะ ต้องไม่ใช่อย่างนี้นะคะ คุณรามพงษ์เธอไม่รักฉันหรือดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่รักคุณค่ะ แต่คุณรามต้องไปขอกับคุณพ่อของดาวลูกไก่ก่อนค่ะ ทำไมต้องร้อนใจด้วยคะ ท่านคงไม่ยกดาวลูกไก่ให้ผมหรอก แต่ดาวลูกไก่รับรองค่ะ ดาวลูกไก่จะเป็นของคุณรามคนเดียว ขอให้คุณรามไปสู่ขอกับคุณพ่อก่อนนะคะ เธอไม่ไว้ใจฉันใช่ไหม เสียงห้าวเครียดขึ้น ดาวลูกไก่ไว้ใจคุณรามพงษ์ค่ะ เสียงใสหวานละห้อย แต่ถ้าทำอย่างนี้ เท่ากับคุณรามพงษ์ไม่ให้เกียรติของคุณพ่อของดาวลูกไก่ ถ้าท่านรู้ ท่านคงเสียใจ งั้นก็หมายความว่า ถ้าฉันไม่ไปสู่ขอเธอกับคุณพ่อของเธอ เธอจะไม่ยอมเป็นของฉันใช่ไหม รามพงษ์เสียงแข็งกร้าวขึ้น เธอคงกลัวว่าฉันจะหลอกเชยชมแล้วทิ้งขว้างใช่ไหม กิตติกาอึกอัก รามพงษ์มีท่าทีโกรธจนนั่งตัวตรงอยู่บนเตียง แววตาหมางเมินขึ้น ท่าทีของเขาเริ่มเย็นชาใส่ เธอไม่ไว้ใจฉันใช่ไหมกิตติกา เสียแรงที่ฉันรักเธอ นึกว่าเธอไว้ใจฉัน ที่ฉันมาหาเธอในคืนนี้ เพราะความรัก ถ้าเธอไม่ไว้ใจฉัน งั้นเราเลิกกัน ร่างสูงสง่าลุกพรวดขึ้นจากที่นอนนุ่ม แล้วก้าวเท้ายาวๆไปที่ประตูห้อง รามพงษ์มิวายหันกลับมามองหญิงสาว ราวกับจะรอคำตอบใหม่ เราเลิกกันเถอะกิตติกา ร่างละหงรีบลุกจากเตียงนอน ผวาเข้ามาหา กิตติกาสอดแขนโอบร่างสูงจากด้านหลัง ซบหน้ากับแผ่นหลังนั้น เอ่ยง้องอนอ่อนหวาน เพราะกลัวรามพงษ์จะโกรธ เธอตามหาเขามานาน จนเกือบสมใจแล้ว จะยอมให้เขาลอยหายไปจากชีวิตของเธอได้อย่างไร คุณรามพงษ์โกรธดาวลูกไก่หรือคะ ฉันไม่โกรธ แต่แค่น้อยใจ รามพงษ์เล่นแง่ และเกิดได้ผลเกินคาด เพราะกิตติกาอ่อนต่อโลกและผู้ชายนัก และแม้รามพงษ์จะไม่เจนผู้หญิง แต่กิตติกาก็อยู่ในฐานะเสียเปรียบเต็มประตู เพราะความรักที่มีต่อรามพงษ์อย่างมากมาย ทำไมเธอจะเป็นของฉันก่อนไม่ได้กิตติกา ตาคมขรึมคู่นั้นมองหญิงสาวอย่างโลมเลีย รามพงษ์มีท่าทีอ่อนหวาน เมื่อเห็นหญิงสาวอ่อนโยนกับความต้องการของตัวเอง กิตติกากำลังตายใจ เมื่อรามพงษ์เล้าโลมด้วยความหวาน ฉันรักเธอมากเช่นเดียวกันดาวลูกไก่ รักจนรอไม่ไหวแล้ว เธอจะขัดใจผู้ชายที่เธอรักได้จริงๆหรือกิตติกา เสียงในตอนท้ายอ่อนหวานเป็นล้นพ้น กิตติกาใจอ่อน จนไม่กล้าขัดใจอีก เมื่อรามพงษ์พูดจบแล้ว ก็เอ่ยเสียงกระซิบที่ใบหูว่า เธอจะต้องเชื่อใจฉันดาวลูกไก่ ฉันจะไปสู่ขอ เธอกับคุณพ่อแน่นอน คืนนี้เธออนุญาตฉันแล้วใช่ไหม ถ้ากิตติกาไม่ยินยอมจริงๆ รามพงษ์ก็ไม่ต้องการหักหาญน้ำใจของเธอ หากแต่หญิงสาวนิ่งเงียบด้วยใบหน้าที่แดงก่ำราวกับผลตำลึง และรีบซุกหน้านวลนั้นไว้ในอ้อมอกอย่างกระดากอาย แขนแข็งแรงคู่นั้นก็กอดร่างแน่งน้อยไว้แนบอก แล้วอุ้มร่างบอบบางตรงไปที่เตียงนอนอีกครั้ง ร่างของรามพงษ์แนบชิดลงมาอีก กิตติกาผวาออกห่าง และบอกด้วยน้ำเสียงกระดากอายว่า คุณรามพงษ์คะ ปิดไฟก่อนนะคะ ด้วยวิสัยของชาย รามพงษ์รู้ว่ากิตติกากระดากอายจริงๆ ร่างสูงลุกขึ้นปิดไฟกลางห้อง แล้วเปิดไฟที่โคมไฟดวงเล็กๆ ที่โต๊ะข้างหัวเตียงแทน ให้พอมีไฟสว่างพอสลัวสลัว ร่างสูงทาบทับลง อกแนบชิดร่างน้อย รามพงษ์ได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆจากเรือนร่างนั้น ละม้ายคล้ายกลิ่นสารภีหลังตึกยิ่งนัก แขนแข็งแรงรวบร่างกิติกาเข้ามาในอ้อมอก เห็นหน้านวลแดงจัดในความสว่างสลัว เธอกอดตอบ รามพงษ์ก้มหน้าลงแนบริมฝีปาก ประทับจูบอ่อนหวานดื่มด่ำที่ริมฝีปากอ่อนนุ่ม วินาทีนั้น รามพงษ์ก็ตระหนักถึงรสอ่อนหวานซาบซ่านในหัวใจ จนเขานึกฉงนใจตัวเองนัก เขารักหรือแค้นผู้หญิงคนนี้กันแน่นะ ทำไมหัวใจจึงอาบอิ่มความสุขอย่างประหลาดล้ำ คุณรามพงษ์คะ กิติกาตื่นขึ้นมากลางดึก รู้สึกอบอุ่นไปทางล่าง เพราะร่างสูงยังนอนกอดเธอไว้แนบอก ร่างทั้งสองคลุมด้วยผ้าห่มผืนใหญ่หนาด้วยกัน รามพงษ์เป็นคนห่มให้เธอเอง เขาอ่อนหวาน เอาใจเธอนัก อาการที่ปฏิบัติต่อเธอ อ่อนโยนทนุถนอม จนเธอรู้สึกถึงความเป็นสุภาพบุรุษของเขา ถึงอย่างไรเธอก็เป็นของเขาก่อนเข้าพิธีแต่งงาน สำหรับเธอนั้น เธอยินยอมกับความปรารถนาของเขา เพราะเธอรักและไว้ใจเขา แต่บิดาคงเสียดายตัวเธอ และคงเสียใจไม่น้อย กลิ่นดอกไม้หอมโชยชายมาตามทางลม กฤติกาหยาดน้ำตาออกมา เธอรู้แต่คำว่าเธอรักรามพงษ์แต่ก็อยากร้องไห้ด้วย นึกน้อยใจนัก ทำไมเขาจะต้องทำกับหล่อนเวลาอันสมควร ตื่นแล้วหรือดาวลูกไก่ คนที่นอนเคียงข้างตื่นขึ้นแล้ว แขนแข็งโอบร่างที่ลุกนั่ง ให้นอนลงข้างเตียงจนได้ รามพงษ์ผงกศีรษะจากหมอน มองหน้านวลที่ทอดกับหมอนใบใหญ่ ไหนร้องไห้ทำไม บอกมาสิ เปล่าค่ะ โกหกฉันได้ลงคอนะ รามพงษ์เอ่ยล้อๆ ดูสิ น้ำตาไหลเป็นทางอย่างนี้ ยังโกหกฉันได้ จมูกโด่งของรามพงษ์เกลือกมาที่พวงแก้มนวล เขาจูบพลางหอมแก้มนวล ซับน้ำตาให้อากัปปฏิกิริยาราวกับเด็ก จนกฤติกายิ้มออกมา เธอกอดตอบ รามพงษ์เอ่ยวิงวอนว่า คุณรามพงษ์ต้องไปสู่ขอกับดาวลูกไก่ กับคุณพ่อจริงๆนะคะ เข้าใจแล้วน่ะ รามพงษ์รับคำไปตามแกน แต่แววตาคมมีริ้วรอยสะใจ กุลสตรีสุดสวยมีเสน่ห์อย่างกิตติกา ในที่สุดก็แค่นี้เอง เสน่ห์ของเธอทำให้รามราชตาย เขาต้องลบรอยแค้นนั้นด้วยตัวเอง อย่าหวังเลย พิธีแต่งงานที่กิตติการ้องขอ ต้องเร็วๆด้วยนะคะ ดาวลูกไก่กลัวค่ะ กิตติกาซุกหน้าไว้กับอกนั้นอีก มือแข็งแรงอบอุ่นของรามพงษ์ไล้ผมยาวสลวยอย่างทนุถนอม กลัวอะไรล่ะ ดาวลูกไก่ ดาวลูกไก่กลัว กิตติกาอายเหนียม ขณะกระซิบตอบที่หูของรามพงษ์กลัวท้องก่อนแต่งงานค่ะ เดี๋ยวใครๆจะรู้ค่ะว่า รามพงษ์มหาพานิช นิ่งอึ้งไปอีก กิตติกาอ่อนหวานบริสุทธิ์อ่อนต่อโลกนัก ไม่เสียแรงที่รามราช ทั้งรัก ทั้งหวง ชายหนุ่มถอนหายใจยาว เสียงใสหวานตอบเขาอย่างกระดากอายว่า ดาวลูกไก่อายเขาค่ะ อย่าให้ใครรู้นะคะ น้านิ่มนวลกับพายุก็เหมือนกัน ถ้าเขารู้ ดาวลูกไก่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะคะ วูบหนึ่งรามพงษ์นึกถึง หญิงสาวกิตติกา ถ้าเธอไม่ทำให้รามราชตาย เขาก็จะไม่ทำกับเธออย่างนี้ แต่ในหัวใจก็แค้นแสนแค้นนัก พลันหัวใจของรามพงษ์ก็เริ่มสับสน เมื่อประจักษ์ถึงความอ่อนเยาว์บริสุทธิ์ของหญิงสาวที่เขาได้เชยชมมาทั้งคืน กิตติกาแอบมองหน้าคมขรึมของหนุ่มใหญ่ที่นั่งข้างๆโต๊ะรับประทานอาหาร หัวใจของเธอปั่นป่วนขึ้น ด้วยความจงรักภักดี ประสาหญิงที่ยอมมอบกายมอบใจให้ชายแล้ว แต่เช้าวันนี้รามพงษ์เฉยเมยเหลือเกิน ทั้งๆที่เมื่อคืน เขาได้เป็นเจ้าของร่างกายของเธอ เขาอ่อนหวาน ออดอ้อน ขอความรักจากเธอ ราวกับว่าเธอเป็นราชินีแห่งอาณาจักรรักก็มิปาน เธอใจอ่อนและนึกว่าเขาจะต้องปฏิบัติต่อเธออย่างนั้นตลอดไป เช้ามืดรามพงษ์รีบกลับห้องของเขา แต่พอเจอหน้ากับในวงอาหาร เขาขรึมเฉยเมยเหมือนเดิมอีก กิตติกานึกน้อยใจ เขาจะเฉยเมยกับเมียของเขาถึงเมื่อไหร่หนอ หญิงสาวเลยสายตาออกไปนอกห้องโถง เธอสบตากับพายุ รู้สึกแววตาคู่นั้นอ่อนหวานจัด และมีประกายปรารถนา คล้ายกับที่รามพงษ์มองเธอเมื่อคืน บัดนี้เธอเข้าใจแล้ว แววตาคู่นั้นมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ กิตติกาสะดุ้ง นึกกลัวความยุ่งยาก ทำไมพายุถึงรู้สึกกับเธอเช่นนี้ ในเมื่อตลอดเวลาเธอยอมแสดงความรัก ต่อรามพงษ์เท่านั้น กับข้าวไม่อร่อยหรือคะ ดูคุณรามพงษ์ทานนิดเดียว นางนิ่มนวลที่ยืนอยู่ข้างๆ เอ่ยตัดพ้อต่อว่า หากรามพงษ์ตอบขรึมๆไปว่าจะรีบไปทำงานที่บริษัท กิติกานึกน้อยใจ เพราะเธอรู้สึกว่ากับข้าวมื้อนั้นอร่อยที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เธอกำลังรับประทานอาหารกับสามีอยู่ เธอคิดจะตักทานอีกหลายจาน แต่จู่ๆรามพงษ์ก็รีบอิ่ม พลอยให้กิติกาไม่อยากทานอีก คุณรามพงษ์ทานข้าวกับดาวลูกไก่ต่ออีกจานนะคะ กิติกาอ้อนวอน อยากจะนั่งรับประทานข้าวเช้ากับรามพงษ์ต่ออีกสักครู่ แต่ร่างสูงลุกจากเก้าอี้ ตอบอย่างไม่มีเยื่อใย เธอทานคนเดียวก็แล้วกันดาวลูกไก่ ฉันห่วงงานที่บริษัท ฉันไปก่อนละ